กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับตอนนี้เนี่ย สกินปืนนะครับอัปเกรดนะครับฟาร์มัสอัปเกรดอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับท่าทางฟรีๆรับยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนรับฟรีๆไปเลยส่วนสกินปืนเนี่ยจะมาแบบไหนรูปแบบไหนเดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็มีไม่กี่อย่างครับก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับ top up เติมเงิน นะครับเติมเพชรนะครับ1เพชรรับไปเลยฟรีๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผ้าปิดปากนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูมันจะอยู่ในส่วน ปฏิทินตรงนี้ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ไงนะครับเติม1เพชรนะครับผมก็คือ ในเว็บมันมีเติมแบบนี้ด้วยนะเท่าไหร่วะ10เพชรหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ10เพชรหรือ10บาทอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับโคตรถูกนะครับเราสามารถ เติมแล้วก็รับฟรีๆไปได้เลยนะครับสำหรับผ้าปิดปากตัวนี้นะครับนี่ดูใกล้ๆมันลายอะไรวะเนี่ย เหมือนลายอะไรสักอย่างนะครับนี่ดูเท่ปะ นะครับเหมือนได้ฟรีแหละนะครับราคา1เพชรนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับผมอยู่ในส่วนตรงไหนนะนี่เลยนะครับเป็นร้านค้าโมโคแฟนตาซีนั่นเองนะครับผมไปเรากดเข้าไปดูกันสินะครับกิจกรรมเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่นะครับเข้ามาที่แรกมันก็จะให้เลือกนะครับทั้งหมดนะครับ6อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีชุดนะครับมีดาบมีแบบเป็นชื่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ของ6อย่างเนี่ยมันจะเข้าไปในยังไง เข้าไปในร้านค้าให้เราสุ่มมันเองนะครับอ่ะพี่ขอเลือกเป็นชุดนี้แล้วกันแล้วก็ดาบคาตานะนะครับวาเลนไทน์แล้วก็เป็น บัตรเป็นชื่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้อะไรวะ อ่ะเลือกไปเลยนะครับแล้วก็มีตั๋วนะครับเอาตั๋วไดมอนด์เลยกว่านะครับแล้วก็ skin กล่อง skin ปืนนะครับนี่ข้างล่างก็จะมีแนะนำด้วยนะครับก็คือแนะนำเนี่ยก็คือเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อ๋อแนะนำเหมือนแบบเขาจะแนะนำให้ประมาณนี้นะครับจากนั้นเลือกเสร็จนะครับ6อย่างชัวร์ๆเรียบร้อยนะครับหรือว่าใครไม่ถูกใจสามารถติ๊กออกแล้วเลือกใหม่ได้เลยนะครับผมจากนั้นกดถัดไปครับผมปั๊บมันก็จะบอกว่ารางวัลที่เลือกก็จะมี6อย่างนี้นะครับสามารถเลือกใหม่ได้นะครับหรือว่า พอใจแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับปั๊บนี่มันจะมาแบบนี้เลยนะครับเห็นปะนะครับมันจะมีรางวัลนะครับรางวัลใหญ่ภายใน6ครั้งนี่แล้วก็จะมีรางวัลโบนัสนะครับผมข้างล่างเนี่ยก็จะมีสุ่มแบบธรรมดา9เพชรนะครับผมลด1เพชรเฮ้ยไม่ใช่1เพชรเด้19ไหมเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับครั้งแรกลด 50% นะครับแล้วก็แบบพิเศษบวกโบนัสนะครับ14เพชรครั้งแรกโอ้ยถูกจัดว่ะ ต้องจัดแล้วไป เอาอะไรดีอ่ะเอาเป็น14เพชรละกันนะครับไปมาดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะมันบวกโบนัสด้วยนะ ได้ตั๋วเฉย เกลือ นะครับ ตั๋วอยากได้ดาบว่ะไปต่อดิ บวกโบนัสด้วยมันจะหมุนมาฝั่งนี้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เกลืออุ้ยราคามันพุ่งยังวะ249ละโหยราคาเกิน เมื่อกี้เท่าไหร่วะ ที่แรกโคตรถูก ไงเห็นไหมสมมติพี่ได้ หมายเลข5เลข6นะครับโบนัสเนี่ยก็คือจะได้หมายเลข5เลข6เหมือนกันครับส่วนถ้าเราแบบธรรมดาก็คือเราจะได้แต่ฝั่งนี้นะครับจะได้แต่ฝั่งของรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับมาอีกสักทีไป249ไป ไหนๆก็ได้ไหนละไปมา พอไม่เอาละโอ้โหไป500โคตรแพง ไม่เอาละก็ประมาณนี้ใครหมดกี่เพชรนะครับหรือว่าใครหมดตู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมร้านค้าซูเปอร์แฟนตาซีนั่นเองเป็นร้านค้าโมโคที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ล่าสุดเลยนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นเดี๋ยวพี่ขออัปเดตในส่วน ท่าทางกันก่อนนะครับท่าทางเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรม วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาในวันที่19ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับท่าทางก็จะอยู่ในส่วนตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ท่าทางเต้นนะครับเดินเต้นนะครับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับท่าทางตรงนี้นะครับอ่ะเราลองกดเข้าไปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนวะเฮ้ยหายหายหาย <coughs> มันหายจากแบนเนอร์ไปมันไปได้ไงวะเนี่ย ปกติมันอยู่ในแบนเนอร์นะ นี่ไงเจอละโอ้โหหาตั้งนานนะครับก็คือเป็นกิจกรรมนะครับเล่นครบ10รอบนะครับรับท่าทางฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับท่าทางเดินเต้นตัวนี้นี่พี่เปิดให้ดู นี่ท่าทางนี้ อย่างเท่ เอาไปทำลง TikTok นี่บอกเลยว่าอย่างเท่นะครับผมประมาณนี้ ส่วนทีนี้ <coughs> มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ skin ปืนนะครับ สำหรับ skin ปืนฟาร์มัสอัปเกรดนั่นเองนะครับมาให้พี่พาเข้าไปดูก็จะอยู่ในส่วน ปืนอัปเกรดตรงนี้นะครับนี่นะครับเพิ่มเข้ามา ปกติมีกี่อันวะ1 2 3 4 5 6 <coughs> skin ปืนอัปเกรดเลเวล7มี6นะครับ2ไม่ใช่2 3 4 5 6มี6อันนี้คือเพิ่มเข้ามาเป็น <coughs> เป็นอันที่7นะครับผมอ่ะเรากดเข้าไปเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เลเวล1นะครับผมเลเวล1นะเดี๋ยวพี่ขอเปิด แอนิเมชันก่อนนะครับแอนิเมชันก็เป็นแบบนี้นี่มีนกบินออกมาปุ๊บ แล้วก็มีอีกาอยู่ตรงปืนนะครับนี่อย่างเท่เป็นไง เฮ้ยได้นะเนี่ยดูเอฟเฟกต์นี่มีหน้ากากขาวปุ๊บ แล้วก็เสกเป็นหน้ากากคาบุกิสีแดงนะครับโหอย่างที่ว่ะปั๊บรวมร่าง <coughs> นี่ โคตรเท่นะครับประมาณนี้ <coughs> ค่า stat เนี่ยก็คือ damage บวก1นะครับอัตราการยิงบวก1ความเร็ว reload -2นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเลเวล1ก็จะมีโมเดลใหม่แล้วก็ค่า stat แค่นี้เองครับส่วนเลเวล2นะครับก็จะมีแถบสังหารนะครับนี่ข้างบนเห็นปะเป็นสีแดงนะครับเหมือน <coughs> แถบสังหารของ สกินปืนคอปป้านะครับผมสกินปืนคอปป้าเลยนะครับสีแดงๆเหมือนกันแต่ว่าลวดลายน่าจะต่างกันนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น อัปเกรดสถานะนะครับลบ reload ความเร็ว reload เหลือ1นั่นเองนะครับสำหรับเลเวล2นะครับประมาณนี้ <coughs> ทีนี้เลเวล3นะครับผมก็คือเปลี่ยนโมเดลใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ค่า stat ก็คือเหมือนเดิมนะครับนี่มานี้เห็นไงเท่ปะครับส่วนเลเวล4นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะครับเวลาเรายิงนะครับผมเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยมันจะเป็นแดงๆแบบนี้ออกมานะครับแล้วก็ ค่า stat ก็คือเพิ่มนะครับ damage มาเป็น2แล้วนะครับเริ่มแรงมากขึ้นแล้วทีนี้นะครับ <coughs> ส่วนเลเวล5นะครับผมเลเวล5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับเวลาเราสังหารศัตรูได้เนี่ยก็จะเป็นวิญญาณขึ้นแบบนี้นี่เป็นไงสีแดง อย่างเท่นะครับเราก็จะมีเอฟเฟกต์การยิงนะครับออกจากปลายปืนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่อย่างเท่นะครับผมประมาณนี้ส่วนเลเวล5นะครับผม ทีนี้เรามาดูเลเวล6กันบ้างนะครับเลเวล6ก็จะเปลี่ยนโมเดลใหม่นี่มีเอฟเฟกต์แบบใหญ่กว่าเดิมนะครับมีเอฟเฟกต์หมุนข้างในด้วยนะครับส่วนค่า stat นะครับก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ damage ยังบวก2อยู่นะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นปลดล็อก ability นะครับนี่ประมาณนี้นะครับส่วนเลเวล7นี่มีท่าทางด้วยปึ๊บ <coughs> นี่ท่าทางเลเวล7ครับผมอย่างเท่ อย่างเท่นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีโมเดลใหม่นี่ มีหัวกะโหลกวิ่งรอบๆด้วย2อันนั่นไงเท่ไหมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับนะครับสำหรับสกินปืนฟาร์มัสอัปเกรดที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมตอนนี้ก็คือ GM ส่งให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสอนรับท่าทางฟรีๆแล้วก็มาอัปเดตสกินปืนฟาร์มัส ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ